กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ขับเคลื่อนองค์กรภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรมาตรฐานสากลด้านการพิทักษ์คุ้มครองเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรม ได้ตระหนักถึงความสำคัญ กับการคุ้มครองและเคารพสิทธิมนุษยชนตามมาตรฐานสากล มีการยกระดับการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้รับยกย่องเป็นองค์กรต้นแบบ
ด้านสิทธิมนุษยชนระดับดีเด่น สาม ปีซ้อน
โดยมีการวางนโยบายและขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม อาทิเช่น หนึ่ง ประกาศนโยบายด้านการส่งเสริมป้องกันและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ที่มีความสอดคล้องตามภารกิจ และเชื่อมโยงกับแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ ห้า รายด้าน รายกลุ่ม โดยมีการถ่ายทอดนโยบายให้กับบุคลากรทั้งองค์กรเห็นชอบร่วมกัน และมีการเผยแพร่ประกาศไปยังภายนอก และสื่อสารให้กับประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิเช่น เว็บไซต์กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สื่อโซเชียลมีเดีย เป็นต้น สอง จัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชน ระยะ ห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีการวิเคราะห์และวางกรอบทิศทางการดำเนินงานที่เชื่อมโยงแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับที่ ห้า สี่ ด้าน แปด กลุ่ม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านสิทธิมนุษยชนประจำปี เพื่อนำสู่การปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมมีการนำข้อเสนอแนะจากการดำเนินงานปีที่ผ่านมา ปรับปรุงให้เป็นไปตามหลักการสิทธิมนุษยชน และประกาศใช้แผนปฏิบัติการดังกล่าว พร้อมทั้งถ่ายทอดไปยังบุคลากรทุกระดับทราบ และถือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม สาม มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการกำกับติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน ตามแผนงานโครงการ พร้อมทั้งมีการประเมินความเสี่ยงและผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนตามหลัก ยู เอ็น จี พี มีการกำหนดมาตรการควบคุมป้องกัน และแนวทางการแก้ไขเยียวยา เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากการดำเนินงานของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สี่ ส่งเสริมการปลูกฝังสร้างการรับรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานภายนอก เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ แลกเปลี่ยนปัจจัยความสำเร็จ และแนวทางการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อการเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนภายในองค์กร อันจะนำไปสู่การลดการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยให้ลดลงทุกด้านทุกกลุ่ม ห้า สร้างกลไกเครื่องมือและช่องทางการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเปราะบางต่างๆ และผู้รับบริการทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก มีการพัฒนาช่องทางการบริการที่หลากหลาย และนำเทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุนการบริการ ผ่านระบบ e-service ทางเว็บไซต์ของกรม ยี่สิบแปด งานบริการ และผ่านทางมือถือแอปพลิเคชันทางรัฐ สอง งานบริการพร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มผู้รับบริการประเภทคนพิการที่มาขอรับบริการในพื้นที่ จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิเช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาดสำหรับผู้พิการ และปุ่มกดสัญญาณขอความช่วยเหลือในการบริการ เป็นต้น หก กลุ่มบุคคลที่ใช้ภาษาต่างประเทศ ได้ดำเนินการจัดหาล่ามในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนไว้ให้บริการ และมีการประชาสัมพันธ์ภารกิจขั้นตอนงานบริการต่างๆ ในรูปแบบสื่อภาษาต่างประเทศ เจ็ด กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีกลไกการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ เพื่อให้ผู้รับบริการทุกกลุ่มที่ระบุไว้ภายใต้แผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติฉบับที่ ห้า เข้าถึงการร้องเรียนร้องทุกข์ได้อย่างสะดวก มีขั้นตอนการจัดการ มีคู่มือการจัดการ และช่องทางอำนวยความสะดวกในการร้องเรียนร้องทุกข์ หก ช่องทาง จากการยกระดับการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนของกรมอย่างต่อเนื่อง สามารถแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในองค์กรได้อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้กรมได้รับรางวัล องค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนระดับดีเด่นต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปัจจุบัน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้ยกระดับการทำงานเชิงรุกในการคุ้มครองและปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กและเยาวชน ซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นคือ โครงการพิทักษ์คุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน ไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ไม่สามารถเข้าถึงความรู้ทางกฎหมาย และขั้นตอนการขอสถานะทางทะเบียน การขอสัญชาติ ให้ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐาน และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐตามสิทธิที่พึงจะได้รับอย่างเหมาะสมและเท่าเทียม การดำเนินการโครงการพิทักษ์คุ้มครองสิทธิและสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน ไร้รัฐ ไร้สัญชาติ มุ่งเน้นเป้าหมายกลุ่มเด็กและเยาวชนเปราะบาง เพื่อป้องกันการกระทำผิดด้วยการยุติสถานะไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ซึ่งถือเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงต่อการกระทำผิดกฎหมาย และเป็นเหตุให้ถูกดำเนินคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ ประกอบด้วยกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนไร้รัฐไร้สัญชาติ กลุ่มเด็กและเยาวชนประเภทนักเรียน เพื่อป้องกันการกระทำผิดด้วยการยุติสถานะไร้รัฐไร้สัญชาติ กลุ่มเปราะบางอื่นๆ ประเภทผู้ใหญ่ ชาติพันธุ์ ชนเผ่า คนไทยตกหล่น ผู้สูงอายุ พระสงฆ์ที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ซึ่งได้มีการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้กระทรวงยุติธรรม รวมทั้งเครือข่ายภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ภาคประชาสังคม และภาคเอกชน เพื่อร่วมกันพิทักษ์คุ้มครองเด็กและเยาวชน และร่วมกันแก้ไขปัญหาเชิงระบบ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนภาพรวมของประเทศให้ลดลงและในกรณีกลุ่มเด็กและเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อได้รับการปล่อยตัว กรมพินิจจะมีบ้านกึ่งวิถี หรือ Halfway House ไว้รองรับที่ครอบคลุมความต้องการของเด็กและเยาวชนหลากหลายรูปแบบ ครอบคลุมการบริการทั้ง สิบ เขตทั่วประเทศ อาทิเช่น Halfway House ในรูปแบบสถานที่ราชการ Halfway House รูปแบบ Hub สถานประกอบการ นิคมอุตสาหกรรม และ Halfway House ในรูปแบบเอกชน ซึ่งเป็นสถานที่รองรับภายหลังปล่อยตัวเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัย เพื่อไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำ การดำเนินงานโครงการพิทักษ์คุ้มครองสิทธิ และสวัสดิภาพของเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน ไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ได้สะท้อนถึงผลลัพธ์จากการดำเนินงานเชิงรุกด้านสิทธิมนุษยชนของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนอย่างแท้จริง อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนภาพรวมของประเทศให้ลดลง สอดคล้องตามแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับที่ ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายด้านกระบวนการยุติธรรม รายกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนและกลุ่มชาติพันธุ์ และกลุ่มผู้ต้องหา ผู้ต้องขัง และผู้พ้นโทษ ให้สามารถเข้าถึงบริการของรัฐอย่างเท่าเทียม การเข้าถึงความยุติธรรม และการได้รับการปกป้องคุ้มครองสิทธิอย่างไม่เลือกปฏิบัติ ลดการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างสังคมให้มั่นคงปลอดภัย ประเทศชาติ เกิดความยั่งยืนต่อไป